โอ้ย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 ข้างหลังครับข้างหลังโอ้ยคือเป็นมูแล้วครับ โอ้ยสุดยอดอีหลีครับผมโอ้ยโอ้ยป้าเถอะสะดุ้งเดียวกลับบ้านได้เป็นจังไงพี่น้องขึ้นมาแล้ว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 คุณขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้ยไอ้เงี้ยพี่น้องไอ้เงี้ย โอ้ โอ้โอ้ ยพี่น้องเอ้ยป้าโอ้ยเหมือนฝันอีกแล้วเหมือนฝันอีกแล้ว โอ้ยผมครับ ป้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับเบิ่งสะดุ้งนี่พี่น้อง โอ้ย ป้าสองแหพี่น้องป้า โธ่ โอ้ยเบิ่งแหพี่น้องเบิ่งแหนี่ ปื้อโถผมหลอดออนซ้อนเบิ่งแน่ โอ้ย
เดี๋ยวไปห้อยบท
ไปไป ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับผม FC ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาอยู่สุผู้สุคนครับพี่น้องนะครับ ครับผมพอผมกับบ่าวที่ครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งการยกน้องยกสะดุ้งครับบ้านหนองคอนแสนครับพี่น้องนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับผม นะครับสิเป็นจังไดครับพี่น้องสิเด็ดซ้ำใดมาล้อรุ่นกันได้พี่น้องเด้อมารุ่นปลาขาวน้ำกันได้พี่น้องช็อตแรกพี่น้องจะกระพริบตาได้พี่น้องเด้อห้ามกระพริบตานะครับผมบ่าวอาทิตย์บอกเลยว่าห้ามกระพริบตานะครับสำหรับบ่อนี่น้องนี่น้องบ้านหนองคอนแสนครับ เอา โยแล้วโยแล้วพี่น้องโยแล้วไปแล้วครับพี่น้อง มาห้ามกระพริบตากันแล้วกันพี่น้องไปยังไงไปยังไงพี่น้องห้ามกระพริบตา อู้พี่น้องบ้าง ใช่ละ อู้พี่น้องคุณครับ อากลากพี่น้องอากลาก ดูใช่ละอากลากพุ่นละครับอากลากพี่น้องอู้ทั้งป่า ชะโดพี่น้องชะโดชะโดก็มีพี่น้อง โอ้รังหินสะดุ้งนี่มาสะดุ้งนี่โอ้โดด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  ปลาสะดุ้งนี่ไหมครับพี่น้องสองสะดุ้งนะครับผมโอ้ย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 ข้างหลังครับข้างหลังโอ้ยคือเป็นมูแล้วครับ โอ้ โอ้ โอ้ยพี่น้อง ปลาโถไอ้งานเลยครับ เบิ่งครับสามสะดุ้งนะครับผม ถือความกันพี่น้องเอ้ยคักอะไรขนาดพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง สุดยอดครับ เอาตักเอาตักเอาตักเอา ไอ้งานเลย อู้ยพี่น้องเอ้ยเต้นดงเด้งดงเด้งดงเด้งมามันเขาขวเขาต้องแตกบัดนี้พี่น้องเอ้ย บังเห็นพี่น้อง เอามาลุ้นกันครับผม มาลุ้นกันครับพี่น้องมาลุ้นกันครับผม มาลุ้นกันครับบูขึ้นมาแล้วโอ้ขึ้นมาแล้วโอ้ยสุดยอดอีหลีครับผม ปา โตเฮียดีไหม อู้สุดยอดสุดยอดครับผม มานอีหลีครับผม โอ้สมมติมันหาโลบนบ่ออยู่นี่ โอ้ยคักอีหลีครับเอามันครับผมคุณครับผู้บันได เบิ้งชมหนาเบิ้งชมหนาเบิ้งชมหนา เอาหนามาเบิ้งเนี้ยเอาหนามาเบิ้งเนี้ยหันหนาเบิ้งเนี้ยเสี้ยนทางใดนอนนั่น โอ้ คุณครับผมยกโปเลยครับสุดยอดครับผม โอ้ยมันฝันพี่น้องเออโอ้ยป้าเจ้าสะดุ้งเดียวกลับบ้านได้สะดุ้งเดียวกลับบ้านได้ ป้าโทษพี่น้อง มันเกี้ยนิงมานั่น ป้าเกี้ยนิงมานั่นแม่นบ่ กลับบ้านได้สะดุ้งเดียวกลับบ้านได้พี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวเห็นตั้งหลังมันแล้วหยุดละพี่น้อง โดดโดดเป็นโดดโดดเป็นโดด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 โอ้ผมนะครับอุ้ยอุ้ยมันถือปากไงน้ำบ่ อุ้ยอุ้ยบังครับผมครับ ไอ้ไปบังไกลๆพี่น้อง เอ้ยมันปากคอไงผมบ่ครับตัวละกิโลผมบ่นั่น แมนอีหลีแมนอีหลีพี่น้องป้าโท เรียบร้อยครับ เอาโดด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  โดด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 เสียสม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 โดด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  เอา เอาอาโถพี่น้องเอามันหน่อยดีครับนะครับพี่น้องเอ้ยเบิ้งใกล้ๆครับ เบิ้งครับเบิ้ง เรียบร้อย เอาโอเคครับผม อุ้ยบาทนี้ก็เป็น2 โลพี่น้องคุณครับประมาณนี้หน่อย เอาเรียบร้อยครับ
น่าลาน่าลาน่าลา
ครับ
เรามาต้องใส่เขาส่งเขาประกวดเด้อนี่เด้อ
โดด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 อุ้ยคุณครับเป็นกิโลแล้วครับ บูพี่น้องครับ
กูเลยไม่ได้ป่าน้ำเพื่อนซ้ำ
อู้เดี๋ยวตรงนี้พี่น้องโดดดงเด้งดงเด้งดงเด้งมันป่าน้ำแดงคือกันครับ เจดมเฮาเจดมเฮาเจดมเฮาสุดยอดอีกแล้วครับผมนะครับเอามันเจดมอุ้ย ผลครับไปเบิ่งใกล้ๆครับผลครับเจดมของเขาเจดมคนสวยครับนะครับ นี่ครับผม
เอาน้ำเขามาใส่ปากเนี่ยพูด
มันฟันอีกแล้วมันฟันอีกแล้วอู้ไกลๆพี่น้องมันไกลๆ คุณครับผมอู้บังป่าบังป่าบังป่าพี่น้องบังไกลๆ โดดโดดโดดป๊าดว่ามันเป็นหลายกิโลป่ะครับนี่สะดุ้งนี่ก็ได้นะครับ คุณนะครับป๊าดตัวพี่น้อง เอาตักเอาตักเอาครับผมสองสะดุ้งซ้อนเลยครับ ขึ้นคางคุณครับผม สุดยอดสุดยอดครับผม เจดมกินยังโอ้ย บังครับผม2 กิโลครับนะครับผม2 กิโลเลยครับเที่ยวนี้เจดมเฮา หนึ่งตักสองตัก เรียบร้อยครับผมโอเค แจ๋วเจดมคนสวย ป่ายังเหลือเรื่อยๆเด้พี่น้องยังถึกอยู่ครับยังถึกเรื่อยๆอยู่ด้วยครับพี่น้องนะครับ ใส่ ฮะ ตักไป
แม่ อยากจะจับปลา
มาเจนิงเจนิงเจนิงเอาอีกแล้วเจนิงเอาอีกแล้วอุ้ยไอ้เนี่ยพี่น้องบาทใดบาทนั้นพี่น้องบ่ครับผมครับ ป้าพี่น้อง บาทนี้ก็เกือบ2 กิโลครับ บางไก่ๆมันคือจังปลาตัวน้อยพี่น้องปลาตัวงามครับนี่นะครับ ปลาตัวงามครับ ฮะ สุดยอดสุดยอดช่วยด้วยมานะท่านช่วยด้วยมาท่านพี่น้อง บุ้ยถือบาทใดบาทนั้นพี่น้องเจนิงโอ้เจดมบาทนี่ ป้าเจดมพี่น้องเบิ่งครับ บุญนะพี่น้อง เอามันอุ้ย เบิ้งแหนี่ครับผม ป้าโทรไปเห็นบาทเราขึ้นเลย สุดยอดครับสุดยอดมันเลยครับแหนี่ครับ ใช่ล่ะ ทางนี้อีกเอ้ยโดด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 ปลาถึกแหบ่ปลาถึกแหบ่ อุ้ยถึกแหบ่ปลาตัวอุ้ยเหมือนฝันอีกแล้วเหมือนฝันอีกแล้ว อุ้ยผมครับ ปลาพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับเบิ่งสะดุ้งนี่พี่น้อง อุ้ย อ่อนซ้อนนี่พี่น้องเอ้ยสะดุ้งผุนไหมครับผม ปลา ตัว เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งครับ ปลาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเบิ่งใกล้ๆบาดนี่สิบ่แม่น5 โลพุ่นบ่อยู่ได้ผมมาเอาตักหนึ่ง ไปแล้ว2 กิโล3 กิโลแล้วโอ้พี่น้องเอ้ยไม่อยู่แล้วครับ3 กิโลครับ เสลาเสลา โดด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 ป้าดดอกไฟดอกไฟอุ้ยอุ้ยป้าดพี่น้องป้าดตัวบางเหียนี่โอ้สะดุ้งนั่น ป้าดโถ อุ้ยพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอดอีหลีครับผม มาได้ เกือบ20 นาทีแล้วพี่น้องยังถือกันเรื่อยๆอยู่ครับ ถือเป็นช่วงเป็นช่วงครับว้าโถพี่น้องเอ้ยปวดซ้อนพี่น้องเบิ่งโอ้ โอ้มันก็ตัก2 บาท3 บาท เห็นตารางไว้นี่ครับนี่ครับ นี่กับคักคือกันสะดุ้งนี่ครับพี่น้องตักเอาตักเอาครับ โอ้ยแหวก็ถึกอันนี้คือกัน โทษพี่น้องลืมเบิ่งบาทเพิ่นอ้าวขึ้นมาพุ่นครับแหว ทีมแหครับทีมแหพุ่นครับ ปวดทราบปวดทราบทีมแหไปทางทัพบุญด่วนครับทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เฮียนี่ก็มาอยู่แล้วครับ3 โล เอา เจดมเอิ้นรถอันอีบูเลนแล้วพี่น้อง ช่วยด้วยช่วยด้วยมาสั่น บ่ครับผมนั่นครับผม สิเป็นล่มมาสั่นครับพี่น้องป่าถือคักหลายครับมื้อนี้เอ้ามื้อนี้เป็นนางเอกอีกผู้หนึงครับนี่ นี่ครับผมเจดมของเรา โดดโดดมีป่าอย่างเนี้ยผมครับพี่น้อง โดดโดด อุ้ยผมครับผมตัวสะดุ้งนี่ก็จังกันครับ เอา อุ้ย2 โลบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ได้แล้วครับได้ทึนแล้วครับนี่70 บาท บ่เพื่อได้ขายได้เป็นร้อยพี่น้อง บาทละ100 บาทนะครับ นี่ครับผมโอ้ยอ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ยเอา เนี่ยครับผมบัตร100มันก็เป็นตะมันนะเนาะเอานี่ มันก็เป็นตะมันแล้วเนาะ ครับผมเอา ครับพี่น้องอู้ยบอกสะดุ้งนี่พี่น้องเอ้ยเอาอีกแล้วพี่น้องเออเต้นดงแดงดงแดงดงแดง อู้ยครับสะดุ้งหมดครับ เอาท่านพี่น้องอากลากเลยครับผม อู้ยครับขนาดเลยครับผมบังครับ ไปเขาโจปลา มันนี่จิบ่ได้หลายพูดได้หลายก็จะ20-30 โลอยู่หรอกครับพี่น้อง20 โลบ่อยู่หรอกครับ เอา มันครับผม อู้ไปยัง ฮะ อุ้ยออกสนอกปั๊มใกล้ๆนี่ เอ้ยเข้าไปเอาไป โอ้ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเอา เรียบร้อยครับผม
เดี๋ยวน้องจะไปหาพี่นะ
เอา เป็นจังไดพี่น้องขึ้นมาแล้ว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 พุ่นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วว้าไอ้เงี้ยพี่น้องไอ้เงี้ย โอ้ โอ้ อุ้ยพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีครับผม ป้าโทษพี่น้อง เอ๋นี่ไหม โคตรพ่อบักม่วบักแตง บักอื้อบักบวบโอ้ยบักฟ้าบักต้นพี่น้องเอ้ยโอ้ยสุดยอดสุดยอด เอา ไม่ยังนี่พี่น้องลงแดงลงแดงอยู่นี่ พี่น้องเอ้ยบาทละโลกลัวนะครับผม อู้ยพี่น้องเอ้ยผมครับ สุดยอดอีหลีครับผมนี่สะดุ้งนี่ เอาตักเอาตักเอา เอาตักเอาตักไปตักไปล้อน้ำแดงล้อน้ำแดงอีกอึดใจเดียวครับ น้ำแดงมาแน่นอนหลังสงกรานต์เตรียมล้อเลยครับผม เตรียม standby ไว้เตรียมสะดุ้งไว้ดีๆเด้อพี่น้องเด้อ FC นะครับเซียนสะดุ้งทั้งหลายเซียนแหทั้งหลาย ใกล้ฤดูกาลน้ำแดงแล้วละอีกประมาณเดือนหน้าครับ
มุมซ้ายมือทางซ้ายมือ
อู้ยสะดุ้งนี่ไหมมาพูดพี่น้อง ป้าพี่น้อง สุดยอดอีหลีพี่น้อง อุ้ย เอา ใส่เสื้อต้อนรับเทศกาลสงกรานต์แล้วครับเสื้อสีสันงามมากเลยครับเอา ไอ้ยะพี่น้องเอ้ย โดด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 ยังเหลืออยู่ผมมาเนี่ยป่ายังเหลือป้าสะดุ้งยังจังครับเนี่ย ป้าพี่น้องผ่านไปได้40 กว่านาทีแล้วครับนี่ โอ้ยเบื้องป่าเลยครับพี่น้อง ต้นข้างหน้าข้างใต้นี่ครับเพราะมันข้างล่างครับเพราะข้างล่าง เบื้องข้างบนครับตักเอาโอ้โห สุดยอดอีหลีครับ ป้าดป่าน้องนี่ไหมครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอา นี่ครับพี่น้องผมว่าสุดยอดครับบัตรราคา100นะครับนี่ ป้าดจะบอกสะดุ้งผลครับผม เอา อุ้ยเป็นกิโลครับสะดุ้งนี่ก็ได้เอาแกงมาใส่กล้องพี่น้องโอ้โห นี่คือมุมกล้องที่สวยอีกมุมหนึ่งครับพี่น้องนะครับอุ้ยนี่ครับ เอา นี่ครับผมโอ้โห นี่ครับ นี่ครับผมปุ้ย นี่ครับผมนี่ครับผม นี่ครับผมปุ้ยมือนี้เพิ่นเคยเพิ่นมาเปิดร้านที่ไหนบุ้งมือนี้ <laughs> โอ้ย นี่ครับผม โอ้มันพี่น้องนี่เกียรติมันครับมือนี้ โอ้ยไปบังสะดุ้งนี่โอ้บังแหนี่พี่น้องป้า โทษมาขึ้นมาหันบ่นี่ป้าสองแหพี่น้องป้า โทษ อุ้ยนี่เบิ้งชมหน้าผู้บันได้ผู้บันหมัน ป้าโทษ สุดยอดสุดยอด อุ้ยบังครับ อากลากพี่น้องอากลาก โอ้ยปิ้งกับตำบักฮุงนึงนะเว้ยบางป่าไงก็มีปลาตองกระถือกตัวนั้น บู๊ยบังครับ เอาปลดเอาอีฟ้าปลดเอา บู๊ยบังเหียพี่น้องบังเหียนี่
มันม้วนกันเลยนะ
ป้า ถั่ว บ่อยู่เด้อนี่3 กิโล เหียนี่อีกบ่เหียน้ำเจ้าบ่นี่พ่อให้ด้วยกันบ่นี่ ไปถือกอยู่ฝั่งไหนคนเดียวหาคือบ่เห็น บู๊ยบังครับบัง ป้าถั่วพี่น้องโอ้ไปกลับได้อีพ่อเหียเดียวโอเคเลยครับ ป้าถั่วบังดูครับดีครับ อู้ยบังครับนี่ งอกให้พี่น้องมึงเนี่ยพี่น้องไอ้พ่อปื้อถั่ว ปื้อถั่วผมหลอดอันซ้อนบังเนี่ย โอ
เดี๋ยวไปห้อยปลดก่อน
้ย ไปไปพ่อไป ไปไปแกมาเก็บพ่อเอาอู้ยอันซ้อนเราเด้เอ้ยโอ้ยสามเหีย ปาดมามันเอาเหาะบังดูพี่น้องบังดู ปุ้ย จังหมักสังพี่น้องเอาสิทธิ์ลงพ่ออู้ป่าขาวตัวงามเนาะ
ยังครับ
ปาดตัว มาเบิ่งเหียนี่เป็นจังได นี่ก็แม่นที่พ่อ
แม่น
มันถึกตอนใดล่ะผมก็บ่เห็นจักเที่ยฮะ
ของโตขึ้นมาไง
บ่ได้จักช็อตเลยแม่เหียแม่
แหบ่ได้
อู้ยบังครับ
บ่เห็นเลย
ปาดตัวบังเดียวอีพ่อ อุ้ยเอามาปลดมาปลดไปมาปลดบ่ได้เดี๋ยวนี้บ่มีแหไปวานแท้ๆเดี๋ยวนี้อุ้ย เอา บ่แม่น5 โลบ่บ่ เบิ่งดูครับ โอ้ยแล้วบาดนี้สิยากผู้ปลดได้บาดนี้ เอาโอ้แต่ว่าปลดง่ายเด้อพี่น้องมันมีไม่มองแขนอยู่ครับมีเฮาสะพานแขน เอาปลดพ่อปลดมันพ่อ ไปครับพี่น้องไปตัว จะเป่าว่า นั่นตั้งมาบัดนี้ นั่นมันตั้งดีใจ เอา เรียบร้อยพี่น้องกันได้ซุปเข้าไปแล้วสบายใจเลย โอ้ยไปยังพี่น้องตบไก่โอ้โดดตรงๆพี่น้อง ไก่โดดอู้ตัวไงอู้ตัวไง เข้าไปอยู่บ่อยู่บ่อยู่บ่ อยู่บ่อู้อยู่บ่อยู่บ่ ปั๊ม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 อู้อู้ตกตกออกออกออกปั๊มปั๊มปั๊มอู้ตัวไงหางแดงนี่ครึ่ง อยู่บ่อยู่บ่ เอาเอ้ยออกขาดขาดอู้ออกขาดเรียบร้อยโอ้ยออกจ้อย ผมมาแล้วช็อตนี่ ผมมาแล้วช็อตนี่ตัวบอกใหญ่แล้วครับมาอยู่แล้วครับหาโลครับปลาตัวนี้ อู้เสียดายแท้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เสียนเหียห่างไม่ทับบ่ละห่างไว้ถาท่านบ่น้องบ่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยว่ามันงานดอกไฟเมืองเลยบัดนี้เอาบัดนี้ เอา อุ้ยกล้องกับมัวพอกล้อง โฟกัสวางไดเนาะนี่เนาะ ต้องถือห่มพี่น้อง อีใส่ละพี่น้องห้องใส่ละ โอ้ดูเดือดพี่น้องดูเดือดเด้อมันนะครับมันดูฟังทางพุ่นดอกว่าฟังทางนี้เขาไม่ได้ยินเฮจักเทียบุ ปู ยังเหลือเป็นหมูเลยอู้ยังเหลือเป็นหมูเลยอู้ยังเหลือเป็นหมูเลยครับผ่านไปชั่วโมงหนึ่งป้าโธ่ อู้ยปลายังเหลือเป็นหมูเลยครับบน ปูพี่น้อง ไกลๆพุ่นครับ โอ้พี่น้องมาครับ เอา ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้องยังถึกอยู่ครับป่ายังเหลือหลายอยู่ด้วยพี่น้องเนี่ยครับ เอา อู้เจดมเอาสันได้ช็อตไลน์แล้วครับเจดม โดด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 ดีดงโดดดีดง เอาเด้งดึงเด้งดึง เอ้ยข้างล่างไอ้ข้างปะนี่ อู้เด้งดึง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 ปาดพี่น้องโอ้ย ระเบิดความมันความมวล ความสะใจพี่น้องเอ้ยครับบ่อนี่พี่น้อง ปาดบ่ครับลากเลยครับลากเลยลากมาเลยลากมาเลย ลากมาขึ้นทางพี่ เอาทางพุ่นมันหันหน้าใส่อันใส่แดด เอา นี่อู้ยเป็นพี่น้องบ่ต่ำกว่า2 โลพี่น้อง ว่ามันปลาน้ำแดงบัดนี้เฮ็ด ไอ้หยะอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยมันปลาหยังน้ำดำนั่น เฮ้ยโอ้ยใจปลาขอยน้ำโอ้เรียบร้อยเลย ปลาโทษดิปลาขอยไปต้มพร้อมกินสวยแล้วบัดนี้ใส่ใบบักขามได้หลาย อู้ตำบักหุ่งขึ้นบัดนี้ปิ้งปลาขาวบัดนี้อู้อีพ่ออีแม่ เอา เอ้ยเอ้ย เอ้ยตัวนี้ตัวที่เด็ดพี่น้องตัวมันตัวออกมาหันบ่แม่นบ่ ตัวมาหันบ่เรียบร้อยพี่น้องเข้าไปเข้าไป เข้าไปเบิ่งปลายังปลายังเอ้ย เรียบร้อยครับผมตัวบักไง เอา บ่แม่นตัวว่าหันบ่แม่นตัวมันขาดสะดุ้งหรอกครับพี่น้องตัวขาดสะดุ้งตัวใหญ่อีหลีครับ เอา ตัวเล็กเอาเมื่อเราจังบ้านนี่ว่าซั่นแล้วว่า เอ๊บเอ๊บพยายอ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 ป้าตัวพยายออุ้ยพุ่นครับผมอันเนี้ย เป็นกิโลครับจังหวะนี้ก็ได้ อุ้ยพุ่นครับเอา อุ้ยอู้เจดมเจดม ป้าเจดมเจดมเจดม อุ้ยช็อตนี้พี่น้องชุดยอดเลยครับเจดมของเขาป้าโท อุ้ยสุดยอดครับ เอาพี่น้อง มานี่ดีครับวันนี้เจดมเฮานะครับผม เอาตักเอาตักเอาครับ โอ้ยเรียบร้อยพี่น้อง เอาเรียบร้อยครับผมงามดีครับ ไปแล้วครับผม โอ้ อันนี้เขาเอิ้นว่าแหนี่เขาเอิ้นว่าแหเมียเครียดครับ แหนี่แหเมียจมแหเมียจม เมียขี้ข้านครัวครับนี่แหนี่ ป้าดแหนี่ให้ว่าเมียจมเลยครับนี่แหนี่เอาเมียบ้านนี่ ป้าดโถ โอ้โห โอ้ปวดพวกบักม่วงบักแตงบักอือบักต้นบักบวบบักน้ำบักฟักโอ้ยพี่น้องเอ้ย คักเมียอีหลี เอ้า อ่อนซ้อนแล้วครับพี่น้อง แหนี่ตั้งชาได้เห็นแล้วครับ แหเมียจมพี่น้องแหเมียจมครับมันถือคักถือเนี่ยอุบาท ขี้แม่ขี้ข้านครัว บู๊ยบัดนี้นั่งปวดเลยแล้วบัดนี้นั่งคิดยากบัดนี้บัดสิปวดพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ตั้งรักบักดนเด้อครับน่ะ เฮ็ดจังได๋ว่าสิปลดจังได๋จังสิปลดแล้วง่ายบัดนี้ สิบ่เป็น20นาทีบ่อยู่ดอกครับ20นาที แต่แหอยู่แต่หน้าผมแต่ปลดแต่ว่าเมื่อกี้ก็ทันได้แล้วอยู่ เอา กะห่างแล้วล่ะพี่น้องเริ่มห่างๆเนี่ยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยครับผมเอา ได้ประมาณนะครับ2ชั่วโมงกว่าๆครับพี่น้องนะครับใส่กันเต็มๆนะครับผม นะครับนักรบที่นี่ก็ เมื่อยมาพอสมควรแล้วล่ะพี่น้องเอา ช่วงนี้ก็จะได้อำลาพระจากไปเนี่ยแล้วล่ะพี่น้องนะครับผม เอาพบพ้อกันใหม่นะครับผมกับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮากับพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องนะครับผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาใหม่นะครับ กดติดตามนะครับกดถูกใจกดกระดิ่งนะครับไว้แจ้งเตือนมีคลิปใหม่ๆพี่น้องได้เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อนะครับสำหรับผมบ่าวอาทิตย์ทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาครับผมขอจะได้อำลาพระจากพี่น้องไปแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับน้องหน้าสิเป็นน้องใดกดติดตามไว้ครับผมสำหรับผมบ่าวอาทิตย์ไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม